ขาท้ายขานี่เป็นไง
ไปโลด
ขาท้ายขานี่จะเอาพันนั้นมาอีก
เออไปโลด
ของจริงของจริงภาพนั่นไงเป็นไง
ของจริงของแท้เพื่อนๆเอ้ยฝนตกทั้ง ตั้งแต่ตีสาม ตีสาม มาฮอด เพล ฮอดห้าโมง เฮ็ดจั่งใดบาดน่ะสมาสิออก จังหัวปีศีรษะแท้นี่ น้ำป่าไหลหลากโอ้ย พยากรณ์อากาศซะมาเว้าถูกคองแท้น้อเพื่อนๆเอ้ย อ้อ พยากรณ์อากาศ สุดยอดแน่นอนที่สุดเลย น้ำดำเปื้อเปื้อโอ้ ไฟไหม้ป่า เห็ดเพาะบาดนี้ ผุพวยย้อยออกเต็มกระตา ผู้ใดไปได้ ผู้ใดบ่ไปจังบ่ได้เด้อพี่น้อง น้ำทะเล น้ำทะเลค่ะ ทีมงาน ทีมงาน กำลังสิเอารถ ข้ามสะพาน ข้ามน้ำทะเลบ่มีสะพานข้ามน้ำทะเล จากเขาใหญ่ ไปจังไดน้อพี่น้องเฮาบ่ทันมาบาดนี้ ผู้บ่ทันมา พี่น้องบ่ทันมา เอาซอยกันเด้อผู้หญิงผู้หญาไปผู้เดียวนั่นติสิเอาความบ่ได้ ฟ้าวมาเด้อพี่น้องเอ้ย ไผมาบ่ทันคืออั่น ได้นอนอยู่พุ่นเด้นั่น ไผมาบ่ทันได้นอนฟังพุ่นเด้อกินข้าวเลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ย ใจเย็นใจเย็นคอยเด้อคอยเด้อ หนักแฮง
ไปหัวหน้า
เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็นรถหนักแฮงบ่
ของจริงครับของจริงพี่น้อง
ของจริงของแท้
บ่แม่นการแสดงเลย สดๆจากทีมเลย
อืม
ใช่หรือว่าพ่อคุณก็พูดเลย
ยังหลายยังหลาย
ว่างที่ว่างนี้ไง
ยังเป็นร้อยถ้าเขาเจ้านี่
โอ้ ตาซอยเขาเจ้าเลยก่อน
ถ้าเขาเจ้า
โอ้ยแกงแกงเห็ดให้ผู้ละขีดสองขีดไปอยู่
พูละโลแล้วเว้ยเนาะ
โอ้ยมันเป็นแนวว่าไหวแล้วครับพี่น้อง
พูละโล
อยากซอยเหลืออยู่ครับแต่ว่าผมบ่ไหวแล้ว
ไปอีกไปอีก
คือสิลงทุนสูงเนี่ยเนาะกับพี่กับน้องเนี่ยเนาะ
เอาลงทุนตัวพี่น้องจังสิกดไลค์กดแชร์
กด กดหัวใจให้ได้หลายรัวๆรัวๆเลยครับ
กดหัวใจรัวๆนะคะ
บ่ไหวเดี๋ยว
ให้แหว๋วเฉิดสายเนี่ยเด้อซอยพี่น้องเฮากับหลานให้เอ้ย
โอ้ยครับเพิ่น
ไปสตาร์ทเบื้องล่ะ
บ่ได้เฮ็ดเด้อครับคลิปนี้บ่ได้ถ่ายเฮ็ดเพิ่นดอกครับ ถ่ายเอาแต่ตอนข้ามน้ำข้ามในนี่ก็บ่ไหวแล้วเมื่อยแล้วครับ โอ้ ครับครับ